อว จับมือเอกชนด้านเทคโนโลยีระดับโลก เดินหน้า เอ ไอ Transformation ยกระดับการเรียนรู้ของคนไทย เชื่อมต่อสู่เส้นทางอาชีพในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ความร่วมมือระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม บริษัท NetDragon และ อี ดี เอ ประเทศไทย โดยมีดรพิมพรชีวานันท์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมเปิดงานและกำหนดทิศทางการใช้ เอ ไอ พัฒนาทักษะแห่งอนาคตให้ตรงกับตลาดแรงงานจริง
เราอยากจะบูรณาการความร่วมมือนะคะ เป็น strategic partnership ในระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการศึกษาทั่วประเทศนะคะเพื่อจะขับเคลื่อนทักษะและศักยภาพ เอ ไอ ให้คนประเทศไทยนะคะ ทุกกลุ่มวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเริ่มทำงาน หรือวัยที่ทำงานแล้ว หรือแม้แต่ผู้สูงวัยค่ะ เป้าหมายของเราคือเราจะพัฒนาประเทศเราให้ก้าวทันเทคโนโลยียุค เอ ไอ ไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกช่วงวัยทุกคนค่ะ
ความร่วมมือครั้งนี้สะท้อนการผสานพลังรัฐและเอกชน ใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือสำคัญ เตรียมความพร้อมคนไทย สู่โอกาสการทำงานคุณภาพในเวทีโลก